เรื่องจริงผ่านจอ เปิดรายการคืนนี้ด้วยเรื่องราวความเข้าใจผิดระหว่างหน่วยกู้ภัย2หน่วยที่ได้รับแจ้งเหตุลวงแต่แทนที่จะแยกย้ายกันด้วยดีเรื่องราวกลับบานปลายใหญ่โต
ช่วงที่กำลังคุยกันอยู่นั้นคือว่าเขามาถามว่ามีลูกข่ายของผม ซึ่งนั่งไปกับผม เป็นคนชูมือให้ของลับเขา แต่ซึ่งวันนั้นผม ขับรถไปคนเดียว
ผมถามลูกข่ายผมแต่ละคนแล้วเขาบอกว่าไม่ได้ให้เลยไม่มีใครให้เลย แต่ผมก็ไม่รู้เพราะผมอยู่ในรถอีกคันหนึ่งผมออกหน้าไปก่อน
ก็เพราะความเข้าใจผิดนี้เองทำให้กู้ภัยที่เป็นคู่กรณียกพวกมากว่า30คนและใช้รถเกือบ10คันปิดล้อมพื้นที่ทั้งหมด
เขาก็เตะเข้านี่เลยครับ เตะเข้าช่วงต้นแขนเนี่ยครับ แล้วหลังจากนั้นก็ชลมุนกันหมดเลย
จากวัตถุประสงค์ที่จะมาช่วยเหลือผู้คนกลับกลายเป็นตั้งใจมาทะเลาะวิวาทกันโดยไม่สนใจการเจรจาใดๆทั้งสิ้น
พอดีเห็นเพื่อนโดนทำร้ายผมก็วิ่งมาจะมาคุยว่า ทำไมไม่คุยกันก่อนอะไรเงี้ยผมวิ่งมาปุ๊บก็ต่อยเลย ต่อยแล้วก็เตะพอเตะปุ๊บพวกที่หลายคนเขาก็ ลุมจับเลย โดนอย่างเดียวเลยอ่ะ
ทีนี้ผมก็เข้าไปช่วย เขาแล้วก็ช่วยได้แป๊บหนึ่งเขาก็ลุมผมมีคนใช้ปืนข่มขู่นะครับ คือห้ามผมหนี คือว่าจ่อมาที่ผมครับเล็งมาที่ผม แล้วก็บอกว่าห้ามหนีเลยนะ ถ้าหนีเดี๋ยวกูจะยิงจากนั้นเขาก็ยิงขึ้นฟ้าหนึ่งนัด แล้วก็มาเล็งผมอีกทีหนึ่ง หลังจากนั้นผมก็หยุดตอนนี้เขาก็ให้พวกเพื่อนนะครับเข้ามาลุมทำร้าย
ระเบิดความแค้นเสร็จ กลุ่มผู้ก่อเหตุก็พากันแยกย้ายไปอย่างรวดเร็ว กลุ่มผู้เสียหายทั้ง4คนพาร่างอันบอบช้ำพร้อมหลักฐานเข้าแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจทันที แม้ว่าล่าสุดอาการของพวกเขาจะดีขึ้นแล้วแต่แผลจากกรามหักทำให้เขาต้องใช้เหล็กดามเป็นเดือนๆทีเดียวครับ
เนี่ยกรามนี่แหละครับเหล็กยึดอยู่ เป็นเหล็กครับ พอเหล็กยึดกราม
เราต้องเย็บไปอีกนาน
หมอให้ดูอาการ3 อาทิตย์ครับ ไม่น่าจะเกิดขึ้นนะครับผมทำอยู่มูลนิธิมา ร่วมกตัญญูมา8 ปีแล้วนะครับ เพิ่งจะเจอเหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์แรก
อันที่จริงมันไม่น่าเกิดขึ้นไงเรื่องนี้ เพราะมันน่าจะหมดไปนานแล้ว อันนี้มันยังไม่หมดอยู่เลย
โหรู้สึกแย่ครับเรามาตรงนี้เรามาเสียสละด้วยใจเราไม่คิดว่าจะมาโดนทำร้ายร่างกายอย่างนี้ ถ้าอย่างนั้นก็คุยกันก็ได้ครับว่า ถ้าหน่วยงานหนึ่งมาถึงแล้วก็ช่วยกันทำ อย่างนี้จะดีกว่าไม่ใช่ว่ามาทำอย่างนี้มัน มันเหมือนนักเลงครับมันไม่ใช่อาสามันเหมือนว่ามาแย่งคนเจ็บกันมันไม่ถูกต้องครับ
และเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาตำรวจเรียกผู้เสียหายไปสอบปากคำเพิ่มเติม
ยางแตก
และรู้ตัวคนก่อเหตุแน่ชัดแล้ว1คนกำลังนัดที่จะชี้ตัวเพื่อออกหมายจับดำเนินคดีต่อไปทั้งหมดนี้เป็นผลมาจากอารมณ์ชั่ววูบและความเข้าใจผิดกันซึ่งไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นแน่นอนครับ
เคยได้ยินมาเหมือนกันแต่ไม่นึกว่ามันจะรุนแรงขนาดนี้ครับ ใช่ เพราะว่ามันมีการแบ่งเขตพื้นที่รับผิดชอบโดยชัดเจนอยู่แล้ว น่าจะปฏิบัติตามกฎ ตามอะไรที่ว่าทางจังหวัดเขาได้มอบหมายไว้ให้แล้ว
ไม่ท้ออะไรหรอกแต่ว่า ทางครอบครัวแหละ อาจจะให้เลิกอะไรเงี้ย
ไม่แค้นครับเอาเรื่องกฎหมายดีกว่าครับเอากฎหมายเป็นหลัก เรื่องนั้นก็ ให้เจ้าหน้าที่ตำรวจดำเนินคดีดีกว่าครับถ้าเอาคืนมันก็เอาคืนไปเอาคืนมามันก็ไม่จบ
ยังไงให้ มีอะไรให้คุยกันดีกว่าครับ ให้คุยกัน ยังไงเป็นคนไทยเหมือนกันครับ ใช้ภาษาเดียวกันให้คุยกันดีกว่าครับ